อยากมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จ คุณก็ต้องสร้างวินัยให้กับตัวคุณเอง ความสำเร็จกับวินัยเป็นของคู่กันครับ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จแต่คุณไม่มีวินัย คุณไม่สร้างวินัยให้กับตัวคุณเอง การที่คุณจะเข้าใกล้เป้าหมาย มันเป็นเรื่องที่ยากมากครับ การสร้างวินัยให้กับตัวคุณเอง มันไม่ใช่เรื่องยากครับ เพียงแค่คุณตัดสินใจ แล้วคุณลงมือทำ คุณยึดมั่นกับเป้าหมายของคุณ จดจ่ออยู่กับเป้าหมายของคุณ ถ้าคุณตั้งใจจริงแล้วว่าคุณจะต้องการบรรลุเป้าหมายของคุณ คุณจะต้องสัญญากับตัวคุณเองอย่างจริงจังว่า คุณต้องทำ คำว่าคุณต้องทำมันเป็นคำสั้นๆ และคำที่ง่ายมากเลยนะครับ แต่คนส่วนใหญ่ไม่สามารถที่จะสร้างวินัย หรือไม่สามารถจะทำตามสัญญาที่ตัวเองให้ไว้ได้ เพราะงานบางงานคุณอาจจะไม่ชอบครับ แต่งานที่คุณไม่ชอบอาจจะสร้างเงิน หรือสร้างเป้าหมายความสำเร็จให้คุณได้อย่างยิ่งใหญ่ และการที่คุณไม่ชอบนั่นก็คือการที่คุณไม่อยากจะทำงานงานนั้น และพอคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะทำงาน เราก็จะมักผัดวันประกันพรุ่งไว้ก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยทำ และการที่เราพูดคำพูดพวกนี้บ่อยๆ จะทำให้เราห่างไกลเป้าหมายของเราไปเรื่อยๆ และการที่เราผัดวันประกันพรุ่ง เราเริ่มทำสิ่งใดแล้ว เราไม่สามารถจบงานงานนั้นได้ มันจะทำให้ตัวคุณหมดความเชื่อถือ และคุณจะไม่รักตัวของคุณเอง ผมเองผมก็เคยเป็นครับ ตอนทำธุรกิจเครือข่าย ผมอยากได้เงินไว แต่ตอนนั้นตัวผมเองยังไม่ได้มีวินัยอะไรมากเลยนะครับ ใครชวนไปทำอะไร ผมก็กระโดดไปงาน A งาน B งาน C ซึ่งงาน A ผมยังทำไม่จบ ผมกระโดดไปทำงาน B งาน B ผมยังทำไม่จบ ผมก็กระโดดไปงาน C นั่นแหละครับ มันคือเหตุผลที่ทำให้ผมไม่รักตัวเอง ผมไม่เคารพตัวผมเอง ผมไม่ได้มีวินัยมากพอที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผม และนั่นมันคือสาเหตุที่เมื่อก่อนผมทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ผมทำอะไรก็เป็นคนครึ่งๆกลางๆ ไม่ยอมลงมือทำแล้วทำให้จบ การที่เราจะบรรลุเป้าหมายได้ เราต้องยึดมั่นในเป้าหมายของเรา และที่สำคัญเราจะต้องจดจ่ออยู่กับ เป้าหมายของเราด้วย การที่เราจะมีวินัยได้ คือเราต้องรู้ว่าในชีวิตของเราเรามีเป้าหมายอะไร ในทุกๆเช้าที่เราตื่นตาลืมมา เราเคยทบทวนเป้าหมายของเราหรือเปล่าครับ บางคนอาจจะทบทวน และบางคนก็อาจจะไม่ทบทวน การที่เราไม่ทบทวนเป้าหมายนี่แหละครับทำให้เราหลุดโฟกัสจากเป้าหมายของเรา และสิ่งสิ่งนั้นจะทำให้เราเป็นคนไม่มีวินัย เพราะเป้าหมายของเรามันไม่ได้ชัดเจนมากพอ สำหรับตัวผมเอง ผมอยากเป็นโค้ชด้าน เอ็น แอล พี การพัฒนานิสัย การตั้งเป้าหมาย mindset ทางการเงิน นั่นแหละครับคือเป้าหมายของผม และสิ่งที่ผมต้องทำทุกวันคือการอ่านหนังสือเพื่อให้ตัวเองมีความรู้และอัปเดตความรู้อยู่ตลอดเวลา การที่ผมทำพอดแคสต์นี้ก็เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้คนที่มาฟัง เพราะบางคนอยากจะพัฒนาตัวเอง แต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มพัฒนาตัวเองอย่างไร ผมเองก็เป็นคนหนึ่ง ที่ชื่นชอบในการพัฒนาตัวเอง เพราะผมอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ และผมก็อยากรู้ว่าคนประสบความสำเร็จเขาคิดยังไง การทำพอดแคสต์นี้ขึ้นมา ก็มาจากสิ่งที่ผมเรียนรู้ จากการอ่านหนังสือ จากการเข้าคอร์สสัมมนา หรือจากการพูดคุยกับคนที่เขาประสบความสำเร็จมากกว่าตัวของผม และตัวผมก็สรุปมาเป็นพอดแคสต์นี้ให้ผู้ฟัง ฟังแล้วลงมือทำปฏิบัติตาม ผมเชื่อครับ ชีวิตของคุณจะดีขึ้นไม่มากก็น้อย แต่ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงแน่นอน การสร้างวินัยไม่ต้องทำอะไรที่มันเป็นเรื่องยุ่งยากเลยครับ เพียงแค่คุณทำสิ่งสิ่งนั้น สิ่งที่เป็นเป้าหมายของคุณวันละเล็กวันละน้อย วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีครับ เป้าหมายของผมคือการเป็นโค้ช เอ็น แอล พี และการทำพอดแคสต์ของผมก็คือเป้าหมายในแต่ละวันของผม ผมใช้เวลาไม่มากหรอกครับในการทำพอดแคสต์ ผมเริ่มจากการอัดคลิป สอง นาที สาม นาที แล้วก็ค่อยๆขยับไปพัฒนาคลิปของผมให้มันดีขึ้น แต่การที่ผมพัฒนาคลิปก็เริ่มมาจากการเริ่มต้นที่ลงมือทำก่อน ต่อให้วันนี้คนฟังจะติดตามผมมากขนาดไหน ผมจะทำคลิปดีขนาดไหน แต่ผมไม่ลงมือทำคลิปพอดแคสต์ที่ผมสร้างสรรค์มา มันก็เท่ากับศูนย์เปล่า แต่ในวันที่ผมลงมือทำ ทั้งๆที่ผมไม่พร้อม คลิปแรกของผมพูดตะกุกตะกัก คลิปสองก็ยังตะกุกตะกัก แต่ผมค่อยๆพัฒนาคลิปขึ้นมาเรื่อยๆ นั่นคือการสร้างวินัยให้กับตัวเอง และค่อยๆปรับปรุงพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้น เพราะถ้าคุณยังไม่เริ่มทำ คลิปของคุณดีขนาดไหนก็เท่ากับศูนย์เปล่า ถ้าคุณตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่า คุณจะต้องการทำอะไร คุณต้องการเป็นใคร ในเมื่อคุณได้วางเป้าหมายแล้ว คุณจะต้องตัดสินใจลงมือทำแบบคนประสบความสำเร็จ เพราะการที่คุณตัดสินใจ นั่นมันหมายความว่าคุณได้ตัดสินใจ ตัดสิ่งที่ไม่ใช่ที่ไม่พาคุณเข้าใกล้เป้าหมายของคุณนั้นออกไป และคุณได้ตัดสินใจที่จะพาตัวเองเข้าใกล้เป้าหมายสู่ความสำเร็จด้วยทุกวิถีทาง เช่นตัวคุณตั้งใจไว้แล้วว่าจะออกกำลังกายก่อนไปทำงานทุกๆวัน แต่เผอิญวันนั้นคุณตื่นสาย และการที่คุณคิดว่าคุณจะออกกำลังกายนั้น มันไม่ทันเสียแล้ว เพราะคุณไม่มีเวลา แต่คุณลองเปลี่ยนวิธีคิดใหม่นะครับ การออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพดีขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องไปยิมอย่างเดียวครับ ถ้าคุณไม่มีเวลาจริงๆ คุณเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆก่อน เช่นการกระโดดตบ สิบ ที การวิดพื้นสัก สิบ ที หรือสควอตซิทอัพสัก สิบ ทีก็ได้ครับ หรือถ้าคุณยังบอกว่าคุณไม่มีเวลาจริงๆ คุณอาจจะลุกมายืดเส้นยืดสาย มันใช้เวลาไม่นานหรอกครับ และการที่คุณยืดเส้นยืดสาย กระโดดตบ วิดพื้นซิทอัพ มันจะทำให้ตัวคุณมี energy ที่สูง เพราะผมก็ใช้วิธีนี้แหละครับ อย่างน้อยคุณก็ได้สร้างวินัยในการออกกำลังกายให้กับตัวเอง สร้างวินัยทำในสิ่งที่คุณตัดสินใจที่อยากจะมีสุขภาพดี หรือตัดสินใจเข้าใกล้เป้าหมายของคุณ ในเมื่อคุณกำลังสร้างวินัย การสร้างวินัยมันอาจจะต้องใช้พลังงานที่สูง คุณก็ต้องตอบแทนตัวคุณเองบ้าง ด้วยการให้รางวัลเล็กๆน้อยๆ สักหน่อยก็ยังดีครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจกับตัวเอง เช่นคุณตั้งเป้าหมายว่าคุณอยากจะมีหุ่นที่ดี และการที่มีหุ่นดี คุณอาจจะต้องกินอาหารคลีน อาหารที่คุณไม่อยากกินนะครับ อกไก่แห้งๆ ผักต้มหรือผัด และคุณจะต้องไปออกกำลังกายหนักๆในยิมเป็นเวลาหลายชั่วโมง คุณอาจจะตั้งเป้าหมายอย่างนี้ก็ได้ครับ ในอาทิตย์นี้ฉันจะไม่กินอาหารที่เป็นของมัน ของทอดและของหวาน ถ้าฉันทำสำเร็จ ฉันจะให้ cheat day ตัวเองหนึ่งวัน จะกินอะไรก็ได้ การที่คุณมี cheat day เนี่ยแหละครับ มันคือการให้รางวัลตัวเองเล็กๆน้อยๆ ที่คุณมีวินัยกับตัวเองในการออกกำลังกาย คุณเห็นหรือเปล่าครับ ไม่ว่าวันนี้คุณอยากจะประสบความสำเร็จในด้านอะไร ด้านการเงิน ด้านความสัมพันธ์ หน้าที่การงาน หรือเป้าหมายอะไรก็ได้ครับ ที่คุณตัดสินใจว่าคุณจะทำ ถ้าคุณไม่สร้างวินัยให้กับตัวคุณเอง คุณก็จะไม่สามารถเข้าใกล้เป้าหมายของคุณ และการประสบความสำเร็จมันก็เป็นเรื่องยากครับ ใครในที่นี้ต้องการสร้างวินัยให้กับตัวเอง พิมพ์คำว่าสร้างวินัยให้กับตัวเองมาให้ผมหน่อยนะครับ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้คนที่คุณรัก ผมเน็ตปฏิภาณ Success Channel ชื่อนี้มีแต่ความสำเร็จ สวัสดีครับ